สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน เช้าวันอังคารนะคะ เช้าวันอังคารก็ออกมาใส่บาตร พร้อมด้วยกับสี่ขาหมาแมวนะคะ หมาแมว บรรยากาศยามเช้านะคะ บรรยากาศยามเช้าก็จะได้ยินเสียงนกร้องนะคะ เมื่อคืนฝนลงเม็ด ปรอยๆนะคะ ไม่หนักเท่าไหร่ แต่ก็ทำให้ถนนเปียก ชุ่มชื้น ข้าวเหนียวเหนียวครับ พุงห้อยเลยลูกชาย นู้นบริเวณที่เห็น ตรงนู้นคือวัด ร้างนะคะ วัดร้างนะคะ มีมา เป็นร้อยปีแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่แม่นงเกิดมาก็เห็นวัดอยู่ตรงนี้แล้ว ดูนะคะหลวงพ่อมายัง มาแล้วหลวงพ่อมาแล้วนะคะหลวงพ่อมาแล้ว เดี๋ยวรอรับพรนะคะทุกคน รับพรเช้าวันอังคารกันนะคะ เหนียวหนูทำอะไรลูก นกร้องนกร้องเกาะสายไฟหรือเกาะต้นไม้เนี่ยน่ะนั่นน่ะ แหนร้องบนสายไฟ ดูธรรมชาติกันนะคะทุกคน จะมีหมาสองตัวเดินมากับหลวงพ่อทุกเช้านะคะ ชื่อพี่มอมกับพี่ปุยนั่นน่ะตอมแต้ม แล้วก็ข้าวเปลือกวิ่งไปรับแหละ วิ่งไปรับอย่างนั้นเองแต่ไม่กัดกันนะคะ นู่นไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวกล้องไม่นิ่ง ขาตั้งกล้องไม่ค่อยดี ขึ้นเดี๋ยวดีๆลูก มาแล้วหลวงพ่อพี่มอมกับพี่ปุ้ยนนไอ้ข้าวเปลือก เหนียวหนูจะมาโดนกล้องแม่ทำไมลูกขากล้องแม่ไม่ค่อยดีอยู่ไปเลยไปรอรับ ไปเดี๋ยวรอรับพ่อกับแม่ ว้าไข่ดำ <laughs> หัวหมาหนีแล้ว มาหลวงพ่อมาแล้ว เนี่ยพี่มอมพี่มอม พี่มอม พี่ปุยมาแล้วพี่มอมกับพี่ปุยมาแล้ว
ที่เรียนถามบอกตำยังไงวะอ้าวตาย
ปูเท่าเต่าหอมเท่า
คนอายุขนาดระดับ60 ขึ้นถามว่าตำปูไงผมก็เลิกไม่ถามไม่คุยต่อเนี่ย
มอม มอมดีๆลูก มอมดีๆลูก
จำไม่เป็น
ทำไมเป็น อภิวาทนาสีริสริจังอุทาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพระลัง
อะไร ดีแล้วคนนั้นไม่ซื้อปลาม้าตัว20 3 นิ้วครึ่งตัว20ปูม้า แพงคนตามไม่เป็น
อาจารย์บอก
แต้ม
แกเก็บไอ้
จะไปวัดกับหลวงพ่อเหรอลูก
ให้เรียนตาม
ไปรับพรเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะไปนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็จะไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนนะคะ นู่นจะมีชาวบ้านรอใส่บาตรอีกประมาณ4บ้านนะคะ ไปลูกไปเข้าบ้านเลยลูกเร็วเร็ว ไป นี่หมาของคนเข้าบ้านไม่เอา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 ลูกไม่เอา